นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ชานะโสธนชาดก ชาดกว่าด้วยสุขเกิดจากสมาบัติ ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภการที่พระสารีบุตรสามารถพยากรณ์ปัญหาที่พระองค์ตรัสถามโดยย่อได้อย่างพิสดาร ณประตูสังกัดนคร จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ครั้งนั้นพระศาสดาเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ณประตูสังกัดนครในท่ามกลางหมู่มหาชนนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสถามปัญหาในวิสัยของปุถุชนเป็นต้น พวกปุถุชนแก้ปัญหาได้ในวิสัยของตนเท่านั้นไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระโสดาบันได้ พระโสดาบันไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระสักกทาคามี พระมหาสาวกที่เหลือไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระสารีบุตรเถระ แม้พระสารีบุตรเถระก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระพุทธเจ้าได้
คำถามยากเช่นนี้ พวกเราไม่สามารถตอบได้หรอกพระเจ้าค่ะ
คงต้องให้พระสารีบุตร พระอัครสาวกผู้มีปัญหามาตอบคำถามแล้ว
พระสารีบุตรนั้นแม้ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญามากแต่ก็ไม่สามารถตอบคำถามของพระศาสดาได้ พระศาสดาจึงทรงชี้แนะทำให้พระสารีบุตรสามารถตอบคำถามของพระองค์ได้โดยละเอียด เรื่องราวในครั้งนี้ทำให้ภิกษุทั้งหลายยกย่องสรรเสริญถึงปัญญาของพระสารีบุตร
พวกท่านทั้งหลาย คำถามที่พระพุทธองค์ทรงถามพวกเรานั้น มีเพียงพระสารีบุตรเท่านั้นที่สามารถแก้ปัญหาได้
สมแล้วที่เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระศาสดา
ในขณะที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันอยู่นั้น พระศาสดาเสด็จผ่านมา เมื่อทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนาแล้ว จึงตรัสกับภิกษุเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรแก้ปัญหาที่มหาชนไม่สามารถจะแก้ได้เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อน เธอก็สามารถแก้ปัญหาได้มาแล้วเหมือนกัน
เรื่องราวนั้นเป็นเช่นไรพระเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเล่าให้พวกหม่อมฉันฟังด้วยเถิด
ภิกษุทั้งหลายกราบทูลอาราธนาแล้ว พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งหลังจากศึกษาวิชาจบจากสำนักตักกศิลาแล้ว เกิดความเบื่อหน่ายในกาม จึงละกามออกไปบวชอยู่ในป่าหิมพานต์
ชีวิตฆราวาสช่างน่าเบื่อแท้ ออกบวชหาความสงบดีกว่า
เมื่อออกบวชแล้ว ดาบสนั้นก็บำเพ็ญเพียรจนสามารถทำฌานและอภิญญาให้บังเกิดขึ้นได้ บรรดาดาบสทั้งหลายที่อยู่ในป่านั้น ต่างก็มาฝากตัวเป็นศิษย์
ท่านอาจารย์ โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
เรายินดีรับเจ้าเป็นศิษย์ จากนี้ไปจงตั้งใจศึกษาเถิด
ดาบสผู้เป็นอาจารย์ทำการสอนการฝึกกสิณและฌานสมาบัติให้แก่พวกศิษย์ทั้งหลาย ต่อมาลูกศิษย์เอกของดาบสได้พาลูกศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งจาริกธุดงค์ไปในเขตเมือง
พวกเจ้าจงดูแลอาจารย์ให้ดี ข้าและศิษย์อื่นๆจะไปธุดงค์
ไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลอาจารย์และสำนักของเราเป็นอย่างดี
เมื่อศิษย์เอกออกจาริกธุดงค์แล้ว เวลาต่อมาดาบสผู้เป็นอาจารย์ก็ได้อาพาธหนักใกล้จะมรณภาพ ศิษย์ทั้งหลายต่างมาชุมนุมกันเพื่อดูใจผู้เป็นอาจารย์
ต่อไปเมื่อไม่มีท่านอาจารย์ แล้วพวกเราจะอยู่ยังไง
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องธรรมดา เจ้าเป็นนักบวช เรื่องแค่เนี้ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ศิษย์ทั้งหลายสงสัยว่าอาจารย์ของตนนั้นได้บรรลุธรรมพิเศษอะไรบ้างหรือไม่ เมื่อรู้ว่าผู้เป็นอาจารย์จะจากไปแล้วศิษย์เหล่านั้นจึงซักถามสิ่งที่ตนสงสัย
ท่านอาจารย์ ข้ามีเรื่องสงสัยมานานแล้ว ขออาจารย์ตอบข้อสงสัยข้าด้วยเถิด
เจ้ามีอะไรอยากรู้ก็ถามมาเถิด
ท่านอาจารย์ ท่านสำเร็จธรรมวิเศษขั้นใดหรือ
ข้าไม่มีธรรมวิเศษอะไรตามที่เจ้าว่ามาหรอก
หลังจากตอบคำถามศิษย์ทั้งหลายแล้ว ดาบสผู้เป็นอาจารย์ก็ละสังขารไปเกิดในพรหมโลกชั้นที่หก ชื่อว่าอาภัสราพรหมอันเป็นที่อยู่ของผู้ที่ได้ฌานสองอย่างละเอียด แท้จริงแล้วดาบสนั้นสามารถไปเกิดในพรหมโลกขั้นสูงสุดได้เพราะได้ฌานขั้นสูงสุดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะแต่ที่ไม่ยอมไปเกิดในพรหมโลกเพราะว่าอรูปพรหมมีอายุยาวนานเกินไปและไม่มีอวัยวะคือตาหูเป็นต้นในการติดต่อกับโลกภายนอกได้จึงทำให้อรูปประพรหมนี้ไม่เหมาะที่จะไปอยู่อย่างยิ่ง พวกลูกศิษย์ได้ฟังคำตอบของอาจารย์แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าอาจารย์ที่ตนเคารพไม่มีคุณธรรมอะไรเลย
โธ่ ที่แท้อาจารย์ก็ไม่ได้มีคุณธรรมวิเศษอะไรเลย
ข้าอุตส่าห์ฝากตัวเป็นศิษย์ ตั้งใจศึกษาตั้งนาน
ใช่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 เสียเวลาจริงๆ
พวกลูกศิษย์ช่วยกันทำศพผู้เป็นอาจารย์ไปฌาปนกิจในป่าช้าโดยไม่ได้จัดเครื่องสักการะที่สมเกียรติยศให้แก่ท่านแต่ประการใด
เจ้าจะเสียใจให้อาจารย์ที่ไม่มีคุณวิเศษอะไรเลยไปทำไม
ใครว่าข้าเสียใจให้อาจารย์ ข้าเสียใจที่หลงผิดมาฝากตัวเป็นศิษย์สำนักนี้ต่างหากล่ะ
จริงของเจ้า ฮึ เสียเวลามาหลายปี
ฝ่ายศิษย์เอกกลับจาริกธุดงค์แล้วไม่เห็นอาจารย์จึงไปถามศิษย์อื่นๆจนรู้ว่าอาจารย์มรณภาพไปแล้ว
ท่านอาจารย์ ข้าเสียใจจริงๆ ที่ไม่ได้อยู่ดูใจท่าน
ดาบสผู้เป็นศิษย์เอกนั้นก็มีความใคร่รู้ในคุณวิเศษของอาจารย์เช่นกัน เมื่อทำใจได้แล้วจึงถามเรื่องนี้กับศิษย์ร่วมสำนัก
ก่อนอาจารย์จะสิ้นใจ พวกเจ้าได้ถามถึงคุณพิเศษในตัวอาจารย์หรือเปล่า
อาจารย์ไม่มีคุณธรรมอะไรในตัวแม้แต่นิดเดียว
เจ้าพูดจริงหรือ
จริงสิ ข้าก็ได้ยินเต็มสองรูหู
ใช่ พวกเราผิดหวังในตัวอาจารย์มาก ก็เลยไม่ได้จัดงานศพให้อาจารย์
ผู้เป็นศิษย์เอกได้ฟังดังนั้นก็ได้รู้ว่าอาจารย์ได้ฌานขั้นที่แปดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วจึงกล่าวตำหนิศิษย์ร่วมสำนักเหล่านั้น
พวกเจ้าใช้ไม่ได้จริงๆ ที่อาจารย์พูดแบบนั้น หมายความว่าท่านได้ฌานที่แปดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ หาใช่ผู้ไม่มีธรรมวิเศษ
จริงเหรอท่านพูดปกป้องอาจารย์เกินไปหรือเปล่า
นั่นสิ ใครๆเขารู้ว่าท่านเคารพอาจารย์มาก ถึงได้พูดก้าวข้างอาจารย์แบบนี้
บรรดาศิษย์ไม่เชื่อคำของดาบสผู้เป็นศิษย์เอกโดยคิดว่าดาบสนั้นกล่าวเพื่อปกป้องอาจารย์เท่านั้นหาได้เป็นจริงไม่
พวกข้าไม่เชื่อท่านหรอก
ตอนที่อาจารย์ไม่สบาย ข้ายังเคยได้ยินอาจารย์ว่า บางครั้งเราก็จำได้ บางครั้งเราก็จำไม่ได้
อาจารย์ป่วยจนเลอะเลือนนะสิ
พวกเจ้านั่นแหละที่เลอะเลือน ที่พวกเจ้าไม่เข้าใจ เพราะเข้าไม่ถึงฌานต่างหาก
ท่านอย่าโม้ไปหน่อยเลยพูดแบบนี้หมายความว่าท่านเข้าถึงฌานอย่างนั้นหรือ
ถึงท่านจะเป็นศิษย์เอกก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมีดีกว่าพวกเราหรอกนะ
ใช่ ว่าแต่พวกเรามีดีอะไรมั่งล่ะ
ในขณะนั้นท่านอาจารย์ผู้ได้ไปเกิดในอาภัสสรพรหมได้ทราบเรื่องที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายไม่เชื่อในคำของศิษย์เอกท่านจึงหายตัวจากพรหมโลกมายืนลอยเด่นเป็นสง่าอยู่กลางอากาศในเบื้องบนสำนักแล้วจึงกล่าวแก่ศิษย์ทั้งหลาย
Imagination holds the key.
พวกเจ้าทั้งหลายช่างโง่เขลานะ
Talking care
ศิษย์ผู้พี่บอกความจริงก็ยังไม่เชื่อ
and
เราจะบอกความจริงให้พวกเจ้ารู้
user-friendly.
นั่นนั่นอาจารย์นี่นะ
ใช่จริงๆ อาจารย์เกิดในพรหมโลกแล้วมาหาพวกเรา
ผู้เป็นอาจารย์ได้กล่าวเตือนเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายจากนั้นจึงยกย่องชมเชยศิษย์เอกว่าเป็นศิษย์ผู้ได้ฌานขั้นสูงสุดเช่นเดียวกับตน
พวกเจ้าจงรู้ไว้เถิดที่ศิษย์พี่ของพวกเจ้าเข้าใจความหมายที่เราพูดเพราะศิษย์ผู้นี้ได้สำเร็จญาณขั้นสูงสุดเช่นเดียวกับเรา
พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า อันเตวาสิกะผู้ใหญ่ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนอาจารย์ผู้เป็นพรหมได้กลับชาติมาเกิดเป็นเราตถาคตนั่นเอง